เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนก็คือ ทุกวันนี้ก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษอะค่ะการใช้จ่ายก็จะลดน้อยลงแล้วก็ ที่เปลี่ยนชีวิตทุกวันนี้เพราะว่าน้องแทมได้เชิญเข้า มหาวิ โรงเรียนของหนูค่ะ ก็น้องแทมได้เป็นคนที่ ออนไลน์มาเชิญชวนค่ะก็เลยตัดสินใจตอนแรกให้น้องเข้าก่อนแล้วทีหลังตัวเองก็มาสมัคร เรียนวิชารามค่ะชีวิตเปลี่ยนไปมากคือค่าใช้จ่ายลดน้อยลง หันมาทำกสิกรรมไร้สารพิษมีผักที่ไม่ต้องแบบเราไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดทุกครั้งและไม่ต้อง กินสารพิษกับผักที่ตลาดนะคะ เราก็เริ่มปลูกเริ่มหาผักธรรมชาติมาทานแล้วก็น้องแทมก็ได้กรุณาส่ง เม็ดพันธุ์ผัก มีถั่วแปแล้วก็หลายๆชนิดเอามาให้ปลูกตอนนี้ก็กำลังปลูกเต็มสวนเลยค่ะ <laughs> กำลังปลูกแล้วก็กำลังโตค่ะผักกำลังโตมากเลยตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีชีวิตที่แบบ ไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดเอามาทานหรือเอามาแช่ ที่ เกี่ยวกับด่างทับทิมหรือว่าทานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มีผักในสวนมีผักธรรมชาติได้ทานเองอะค่ะก็คือความคิดเปลี่ยนก็คือได้ทำตามท่านอาจารย์แล้วชีวิตก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็สุขภาพร่างกายก็เริ่มแข็งแรงขึ้นจากพ่อบ้านจากลูกแล้วก็ตัวเราเองแล้วก็แม่ที่เรา มีผักก็จะส่งไปให้แม่ด้วยค่ะเอาผักที่เราปลูกเปลี่ยนไปคือเอาไปให้แม่ที่น้องสาวเขาดูแลอยู่อะค่ะ ก็ชีวิตเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะก็คือได้ฟังธรรมะและมีจิตใจที่ เย็นลง ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดแต่จะหาเงินเหมือนเมื่อก่อนก็คิดแต่จะเรื่องเงินหาเงินอย่างเดียวค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็คือชีวิตเปลี่ยนไปเยอะคือไม่วิ่งตามเงินแล้วค่ะค่ะสาธุค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุ
คือคนใจบริสุทธิ์